ฮะ
ฮาวาลา
กวดทรายโอ้ย
รักก็คือรักหลงก็คือหลง ชื่อเพลงอะไร
บ้านพี่ขับหรือขี่มอเตอร์ไซค์
ไปก่อนไปก่อน
เอาให้มันชนะขาดไปเลย
สวัสดีครับ
เผือกครับผม
ติช่าค่ะ
โจ๊กครับ แจ็คครับ
มาร์ชครับ
พวกเราจาก
Comedy Island ภารกิจฮาแหกเกาะ
Prime Thailand จะพานักแสดงจาก Comedy Island ภารกิจฮาแหกเกาะมาเล่นเกม เล่นใบ้ทายท่า แบ่งผู้เล่นออกเป็น สอง ทีม ทีมละ สาม คน แต่ละทีมจะต้องใบ้คำด้วยท่าทาง เพื่อให้คนทายตอบให้ถูก หากทายถูกจะได้รับ หนึ่ง คะแนน โดยมีเวลา สอง นาที เล่นทีมละ สอง รอบ แข่งแบบเก็บคะแนน ทีมที่ได้คะแนนรวมมากกว่าจะเป็นผู้ชนะ
ไปดูกันเลย
เอ่อ เอ่อฮูลาฮูลาไอห่วงยางห่วงยางเอ่อห่วงยางว่ายน้ำ แจวเรือเรือเรือพาย เรือกระโดดเรือฟักฮะเรือฟัก
เออ
กระโดดข้ามกระโดดข้ามเรือ
เอาเลย
กระโดดข้ามฟาก
เออ
เรือข้ามฟาก
เออ เออเออ
ฮูลาฮูลา girl สาวฮูลาสาวชาวเกาะระบำชาวเกาะระบำชาวเกาะฮูลาฮูลา girl ไงฮูลาฮูลา girl เข่าฮะ อ๋อ mermaid Little Mermaid นางเงือกแอเรียล โอ้ย
เออ
ฮะ
ไม่
อะไรตำตำข้าว
ไม่อันนี้
รูรูปูปูลมปูลม สระว่ายน้ำ
เออ โอ้โห
อะไรอะ ท้องคนท้องท้องท้องตำตำแตก
เออ
ท้องปลาปลาปลาท้อง
เออ
ฟิตบี้ฟิตบี้จานล่อนปลาทรายปลา
โอ้ย
โอ้ยปลาหิน
เออ
หินตาหินใหญ่ หินใหญ่หินโขดโขดหินเออ อะไรวะเนี่ย ถ่ายรูปกล้องถ่ายรูปถ่ายรูป อ๋อถ่ายรูปใต้น้ำดำน้ำกล้องถ่ายรูปใต้น้ำเออ
เออ
หัวหัว
ไม่
หมวกหมวกหมวกกันน้ำหมวกสอยได้หมวกได้หมวกเข็มหมวกสอยหมวกสักจักสารหมวกจักสารหมวกสาร
เออ เออ
surfboard surfboard windsurf windsurf
ภาษาไทยอ่ะ
ภาษาไทยกระดาษโตขึ้นเออ อะไร ข้าวเหนียวข้าวปุ้น เออโอ้ยทรายเล่นทรายเล่นทรายปราสาททรายก่อปราสาททรายก่อกองทราย
นี่นี่ อันนี้
เม็ดทราย
ทาวาลาก
รวดทรายทรายกรวดกรวดกรวดหินกรวดกรวดอะไรวะ
ฝรั่งใบยะถา
ใช่ใช่กรวดอะไรกรวด
เฮ้อเฮ้อ
พี่แจ็คพอไหม
มากเลยครับลูกพี่
พี่แจ็คมันดูอินกับเกมสุดๆพี่อินว่ะ
โอ้โห
โอ้
ปีนปีน
ปีนหน้าผา
ไม่ไม่ไม่
ปีนเขา
ไม่ไม่ใช่
ปีนมะม่วงปีนมะพร้าว
เออ
เออ
ปีนมะพร้าวเก็บมะ
มาถูกแล้วแล้วก็เอาไงอ่ะเอาไง
มะพร้าวอะไร
มะพร้าวเห่า
เออเออ
เป็ด
ไม่ใช่
พายเรือ
เรืออะไร
เรือโบ๊ทเรือเรือ
โอ้โหเรืออะไร
เรือเรือหางยาว
เออจู
ขึ้นทะเล
เออเออมีมี
คลื่น
ขึ้น
คลื่น
อะไร
คลื่นหมุน
อะไร
คลื่นดบโด
มันเป็นอะไรมัน
คลื่นล่องคลื่น
มันม้วนเป็นอะไร
มันเป็นอะไร
คลื่นพายุ
น็อตน็อตน็อตมันเป็นไง
คลื่น
น็อตมันเป็นอะไร
น็อตคลื่นหลวม
ไม่ไม่ข้าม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 
น็อตคลื่นหลวมเนี่ย
อ่ะเพลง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 รักก็คือรักหลงก็คือหลง
อะไร
ถามชาวประมง
คงไม่เข้าใจอะไร
ไม่เข้าใจ
ชื่อเพลงอะไร
วันเคยตื้น
เออแล้วเออก่อนนั้นนะก่อนก่อน
ก่อนวัน
ปลาวาน
เออ
ปลาวานอะไร
ปลาวานอะไรอ่ะ
คือชื่อเพลงอ่ะ
ปลาวานเคยตื้น
เออ
โอ้โห
เออวันหยุดต้องไปนอนที่ไหนวันหยุดไปนอนที่ไหนวันหยุดไปนอนที่ไหน
บ้าน
บ้านอะไรวันหยุด
บ้านที่ไม่ใช่
บ้านรีสอร์ท
ไม่บ้านบ้านอะไร
ไปไม่ได้เลย
ไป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 
อ่ะบุ้ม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 
ปลา
อะไรใส่อะไรใส่อะไร
ใส่ที่ดำน้ำ
เออเขาเรียกอะไร
อังเกอร์
เขาเรียกอะไรภาษาไทย
แว่น
อะไร
แว่นตาดำน้ำ
อะไรดำน้ำ
อีเกอร์
อะไรดำน้ำอะไรดำน้ำ
รายการรายการเวิร์กพอยต์
อะไร
เดอะเฟส
เดอะเฟส
รายการเวิร์กพอยต์ร้องเพลงร้องเพลงใส่อะไรใส่อะไร
หน้ากาก
เอออะไรหน้ากากอะไร
หน้ากาก
หน้ากากอะไรบุ๋ม
หน้ากากดำน้ำ
เออ
พายเรือ
เรืออีกแล้วเรืออีกแล้ว
เรือ
เรือรถภาษาอังกฤษรถภาษาอังกฤษ
เรือคา
คาอะไรเรือคาอะไร
เรือคา
คา
คาคาบอย
คาคาคาบอยคาอะไร
หมดเวลาคายัก
เรือคายักเป็นไงอ๋อเออว่ะเรือ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ทำไปได้ทั้งหมดสี่ข้อ
โอ้
อ่ะ
โอ้นี่เลย
วอลเลย์บอล
วอลเลย์บอลอะไรวอลเลย์บอลเออ
เย่เย่
เออ
ดูดูอีก
โอ้ไม่ใช่
คือมันจะเป็นเป็นเหมือนแบบ
ภูเขา
โนโน
ภูเขามีอะไรภูเขามีอะไรที่
ถ้ำ
เออแล้วทำอะไร
ถ้ำ
เข้าไปข้างในแล้วเข้าไปข้างในแล้ว
ส่อง
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ดูดูถ้ำ
เออ
คือ
สำรวจสำรวจถ้ำ
อันนี้อะไร
โอ้เหมือนเดิม
โอ้โห
โตขึ้น
โตขึ้นอะไร
surfboard
อยู่ไม่ไม่
น้ำ
อันนี้อันนี้ก็เรียกว่าอะไรวงกลมแล้วตรงนี้คือ
กลางกลาง
กลางอะไร
กลางอากาศ
ไม่ใช่
ทะเล
เออ
โตขึ้น ทะเล
Yes sir
โอ้ยชอบมาก
นวด
นวดนวด
อะไร
นวดชายหาดนวดตัวนวดออย
อ่าออยแปลว่า
ออยมะพร้าว
ไม่ใช่
นวดน้ำมัน
เออ
เออ
ตกปลา
ไม่ใช่ไม่ใช่ปลา
ตกปลาแมงกะพรุน
ไม่ใช่คล้ายคล้าย
คล้ายๆนี่
Jellyfish
เออ no
ปลากระปลากระเป้า
ไม่ใช่ปลากระเป้า
ปลาอะไรปลาอะไร
กบ
ไม่ใช่กบ
อ๋ออ๋อปลาหมึก
เออตกอะไรก็คือรวมตก
ปลาหมึก
เออ
ตกปลา
ไม่ใช่
ทำอาหาร
อ่า
อาหารอะไร
อาหารทะเล
อ่า
ตกปลาเป่าเอ่อคนไฟไฟเอ่อหนาวก่อกองไฟ
เออเออ
ก่อไฟเดินเล่นที่ทะเล
เออ
เดินเล่นไปมันอยู่อยู่ตรง
เดินชิล
เออเดินเล่น
ไหน
ชายหาดเดินใกล้ชายหาดเดินใกล้ชายหาด
เออมันก็มีหาดแล้วมีเดินเล่นแล้วอยู่ตรงกลางมัน
กลางทะเลเดินชายหาดเดินเกาะ
ข้าง
สมมติสมมติสมมตินี่หาดสมมตินี่หาดมาเดินตรงนี้มาเดินตรงนี้เดิน
รีบ
เออ
เออเดินเล่นอะไร
เดินริมริมชายหาด
เออ
อูลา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 อูลาลาลา
ฮาวาย
ไม่ใช่อู
ระบำระบำ
ระบำระบำ
ระบำทะเลระบำฮูล่า
เมื่อกี้ก่ออะไรเมื่อกี้
เอาให้มันชนะขาดไปเลย ไม่เคยยอมแพ้อยู่แล้วการแข่งขันอะรวมแล้วเท่าไหร่ร้อยสองคะแนนมั้ง
หลับนอนนอนตากแดด
ฝรั่ง
นอนอาบแดดนอนอาบแดด
เวลาไปพัก
บ้านพักตากอากาศบ้านพักบริมทะเล
อะไรอะไรทำอะไร
อ๋อเต็นท์เต็นท์
เอง เออทำอะไรอยู่
เต็นท์สร้างเต็นท์กางเต็นท์
กางเต็นท์
กางเต็นท์ริมหาดกางเต็นท์กางเต็นท์ดูดาว
เออเฮ้ย
ตุ้มโดดน้ำ
เออ
เออพูดให้เต็มเต็ม
ก่อนนั้นก่อนนั้น
กระโดดน้ำ
เออแล้วก็อะไร
ว่ายน้ำ
เออทำอะไร
ขี่เจตสกีเจตสกี
แมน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 
มอไซค์
อะไรมอไซค์
ขี่มอไซค์
เกือบ
ขี่มอเตอร์ไซค์บนน้ำ
มันไม่ใช่คำว่าขี่
เออแว้นมอไซค์อะไรวะบิดมอไซค์บิดเจตสกี
ขอไข่ขอไข่เหมือนกัน
เออขี่อะไรวะขี่ขับขับขับมอไซค์
เออเออทางน้ำทางน้ำ
ขี่เจตสกี
เออทำ
เนี่ยเนี่ยดูดู
อะไร
ทำอะไร
อ๋อ banana boat
อะไร
พายพายเรือ
ทำอะไรทำอะไรอยู่เนี่ย
นั่ง
เออ
นั่ง
แล้วก็
นั่งพายเรือ
ช้าเอาใหม่นี่อะไร
นั่ง
เออแล้วอะไร
พายนั่งแจวแจว
ไม่ได้
พายอ๋อชักว่าวชักว่าวชักชักว่าวอะไรวะ
ใช่ทำอะไร
นั่ง ว
นั่งอะไร
นั่งอะไรวะ
โอ้เล่นเล่นเด็กเล่นกัน
เกาะปราสาททราย หมาหมา
ทำไมพา
พาหมาไปเดินเล่นริมหาด พาหมาไปเดินเล่น
เขาเขาเขา
อันนี้ไม่รู้
ขับขับขับเจ็ตสกีขี่เจ็ตสกีขับ
บ้านกูเรียกขี่มอไซค์แต่พี่ก็บอกขับขับ
เอา
ขับมอไซค์คืออะไรวะไม่มี
มี
ไม่มี
บุ๋ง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 
สลับบุรี
จังเลย
ดำน้ำดำน้ำดูปะการัง
บ้านพี่ขับหรือขี่มอไซค์
ไปก่อนไปก่อน วิ่งวิ่ง
รอบอะไร
วิ่งรอบกองทราย
พูดพูดผิด
วิ่งรอบกองไฟวิ่งรอบวิ่งรอบกองไฟ
แล้วมึงจะจับฟาวกูตัวเองทำไม
ใช่ไอ้ไอ้บ้านกูบอกขี่ มอไซค์ต้องขี่ไอ้นี่บอกขับ ขี่มอขับมอไซค์ไม่มีอันนี้เปล่า บ้านกูบอก
เออแต่ขับ
พ่อพ่อผมไม่ขับมอไซค์ก่อน
ไม่มี อ้าวเดี๋ยวก่อน
ขี่
ไม่
ไม่มี
ต้องต้องมีเพิ่มให้สามข้อตอนนี้ได้เท่าไหร่ ต่อเวลา
เวลามันหมดอยู่ดี เวลามันหมด
ชนะป่ะพี่
ตบมือตบมือตบมือ ก็คือถึงจะแพ้เนาะแต่ก็รู้สึกว่าเอ้ยเราทำได้ดีนะ
เอออย่างน้อยแล้วก็แบบฝึกฝนทีมเวิร์กแหละเราทีมเวิร์กที่ดี
ก็ทำเต็มที่แล้วอ่ะ
ไปก่อนอ๋อชักชัก
ฝากติดตามความสนุกแบบไม่มีสคริปต์กันต่อนะครับใน Comedy Island ภารกิจฮาแหกเกาะครับ
ดูที่ Prime เท่านั้นค่ะ
เ
สุดยอดแห่งความจำอ่ะ
เกาะนี้ต้องตลก
ถ้าพวกเราไม่พาพวกคุณออกไป ก็ไม่มีใครกลับได้
ใครที่สามารถเล่นละครสร้างเสียงหัวเราะให้กับพลเมืองได้มากที่สุดคนนั้นจะได้กลับบ้าน
จะด้นสดมุกสดหรือฉีกบท
ถ้าชนกับผมผมเอาอยู่
ไปไป
ไม่น่ารอดครับ
เฉพาะคนตลกเท่านั้นถึงจะรอด Comedy Island ภารกิจฮาแหกเกาะ
เอาละสิ